วันนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับตัว Titan Mogman เนี่ย เอ้ย Titan Mogman นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว booster ที่มันโจมตีได้นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่แบบว่ามีหลายคนเนี่ยเขาบอกมาว่ามันกากนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกว่ามันกากจริงหรือเปล่า ระดับ mythic แล้วก็นี่ ดี พี เอส เก้าหมื่นห้าพัน ถือว่าเยอะใช้ได้ แต่ boost เนี่ยคือมัน boost แค่ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะงั้นเดี๋ยวจะมาลองดูกันดีกว่าในด่านอะไรดี จากที่ผมดูเนี่ยระยะคือ หกสิบ นะฮะ ซึ่ง อ่ะ ถ้าได้ดูแล้วเนี่ย ด่านที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดในการลงเนี่ย น่าจะเป็นด่านนี้นะฮะ ก็คือ Toilet City เหมือนเดิมนั่นเอง ไป เดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่า เดี๋ยวขอเปิดบูธด้วย ค้นหาร้าน บอกทีเอช ดอท คอม เข้ามาที่หน้าเว็บ และมาร่วมตะลุยอีเวนต์การกลับมาของนักรบผู้แข็งแกร่ง และเทศกาลดอกไม้ไฟสุดร้อนแรง พร้อมกับสินค้าอื่นๆอีกเพียบที่ BLOXTH โอเค เลือกโหมด Nightmare เหมือนเดิม ไป เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะวางเซนต้าก่อนเลยละกัน เพราะไอ้ตัวนี้เนี่ย โอ้ ถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้นะเนี่ย มันเป็นตัว speaker เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราวางตัวเงินก่อนแล้วกัน อ่ะ มาดูกันดีกว่า ก่อนอื่นนะฮะ วงสีเขียวน่าจะเป็น boost มั้ง น่าจะใช่แหละ แต่ที่ดูเนี่ยก็คือวงไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะฮะ แต่เริ่มมา cooldown ศูนย์จุดห้า เลยก็ถือว่าดี damage อุ้ย หมื่นเจ็ดพัน โอ้ ถือว่าดีมากเลย เริ่มต้นมาเนี่ย ไป auto skip ไปเลยแล้วกันนะฮะ อ่า ด่านสองก็วางเซนต้าไปก่อน เดี๋ยวด่านสามค่อยวางตัว Green Laser ด่านนี้เนี่ยผมเอาตัวนี้มาด้วยนะฮะ มันก็เลยจะง่ายสักหน่อย อุ้ย เหมือนว่าเขาจะอัปเดตเกี่ยวกับการเขียนว่า spawner มาด้วย ดีเลยจะได้รู้ว่าตัวไหนมันเสกได้ เพราะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยก็คือมันจะไม่มีการบอกว่า spawner อ่ะ ไปเดี๋ยววางตัว Green Laser ก่อนแล้วกัน อ่า ตัวนี้ตรงนี้แล้วกัน และในตอนนี้ก็มีอยู่แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ตัว ก็อย่างว่าแหละโอกาสออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการรอเก็บอีกสักนิดนึง แล้วก็ทำการขายทิ้งนะฮะ เพื่อที่จะได้วางตัวเซกูน ใช่ ตัวเนี้ย เอ่อ สูงสุดมันก็คือ หนึ่งแสน ใช่ป่ะ แต่เริ่มมาผมจะวางแค่ หกหมื่น ไง เออ เอาแค่นี้พอ ไปขายทิ้ง เอ้า พลาดไปนิดนึง ไม่เป็นไร วางปุ๊บ เสกมาละ สามหมื่น ชิวๆฮะ คราวนี้แล้วก็ฟาร์มเงินไปยาวๆเลย เออ เนี่ย ถึงไงถ้าเกิดใกล้จะชะตาขาดปุ๊บ เราค่อยวางเพิ่มก็ได้ <coughs> นี่ไง โอ้โห เลือดแทบไม่ลดเลยดูดิ งี้ก็สบายครับ แถมมันเสกมาเรื่อยๆด้วย เนี่ยแหละ แล้วก็อัปเกรดไป เออ ถ้าช่วงต้นเกมเนี่ย ตัวนี้ถือว่าดีเลย ไปเดี๋ยวรอวางตัวนี้เลย สามพันห้าร้อย โอ้ อีกไกลนะเนี่ย อันนี้คือผมเตรียมเผื่อมาเผื่อฉุกเฉิน อันไหนๆก็ละวางเพิ่มไปดีกว่า อ่ะ ป้องกันสักนิดนึง โอเค เงินเหลือก็มาอัพ ไหนดูซิ ตอนนี้เป็นไงบ้าง ตัวเมลแทนก็ยังปกติอยู่ เลือดมือสี่ โอ้ สบาย นี่นะ ดูเนี้ย อันนี้เป็นเปรียบเสมือนตัวระเบิดนะฮะ ใช่ สาม สอง หนึ่ง ปุ่ม เออ หายไปเลย อื้อหือ มาแตะตรงนี้ ไม่เป็นไร เรามาเยอะ เออ เรากลัวอะไร ปึ๊บ โอเค อีกนิดนึง สาม สอง หนึ่ง บูม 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 เป็นแถวเลย อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็อัปเกรดเพิ่ม สามารถวางได้แล้ว เออ ตรงนี้เลย ใจกลางนี่เลย อุ๊ย ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ถือว่าโจมตีดีอยู่ อุ๊ย มีการยกด้วย อ๋อ เป็นตัวแบก เอ่อ ยกเวท โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อะ โมเดลทำดีอยู่ แต่มันคล้ายๆกับ อืม โอ้โห แน่นเชีย แต่ทำไมตรงนี้มันเหลี่ยมวะเนี่ย เนี่ย เหลี่ยมอยู่จุดเดียว อ่ะ ช่างมันไปก่อน เดี๋ยวขออัปเกรดกัน โอเค แล้วก็อันนี้ด้วย เออ ทีนึง เออ เรียบร้อย ตัวเนี้ยผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดจะวางจริงๆอ่ะ เราน่าจะต้องวางแบบประมาณกลางเกมนะฮะ ก็คือประมาณเวฟที่ ยี่สิบอ่ะ เพราะรู้สึกว่าช่วงต้นเนี่ยจะไม่ค่อยไหว เดี๋ยวอันนี้ก่อน โอเค เรียบร้อย โอ้โห ไอตัวนี้เลือด สองพันแปดร้อย รอดมาได้ไงเนี่ย ไอตัวนี้ถึงจะโจมตี ศูนย์จุดห้า เริ่มมานะ แต่ก็ยังกากอยู่ดี เข้าใจแล้วทำไมคนเขาถึงไม่ค่อยใช้กัน แต่ต้องรอดูตอนท้าย เออ ถึงจะรู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันโจมตีตัวบอสอะไรเงี้ยได้ง่ายอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าเงินเยอะพอเนี่ยก็ใช้ตัวนี้โจมตีก็ได้ แต่จริงไหม ดูนะ อันนี้ damage เท่าไหร่นะ เริ่มมา แปดพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม แปดพันเจ็ดร้อย ถ้างั้นไอตัวพวกเนี้ย เริ่มมาวางแค่เจ็ดร้อย แต่โอ้โห เสกมาทีนึงก็สามหมื่น มันคนละระดับเลยอ่ะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง ผมอัพให้ตันก่อน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเกรดนะฮะ แต่จะว่าไปเนี่ย มีพลังการป้องกันตั้งสิบเลยอะ อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อย อัปเกรดไปเลย นี่นะฮะ โหดขึ้น ไหน เขาน่าจะลดไอ้ตรงนี้ให้มันระดับลงมานิดนึงนะ สูงไปอะ ตอนนี้เลเวลสองเอง แต่ถ้าที่ดูเนี่ย ถือว่าใช้เงินอัพเยอะอยู่ แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้เยอะมาก โอเค อัปเกรดซันต้าไปนะฮะ ผมคงจะต้องวางเพิ่มนะฮะ เออ มันจะได้เยอะขึ้น โอเค ประมาณนี้แหละ เหมือนมันจะโจมตีเป็นกลุ่มก้อนนะฮะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมวางไว้หลายๆตัวเลยแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ ปื้ม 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 อื้อหือ ถ้าวางหลายตัวก็ดีอยู่นะ ถึง damage จะไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็โจมตีได้เยอะอ่ะ เออ นั่นแหละ แถมมีการยกด้วย ไปอัปเกรดเลเวลสามเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อย อ่ะนี่นะ เลเวลสามก็ damage สามหมื่นห้าพัน เออ แต่จากเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ น่าจะต้องอีกขั้นหนึ่งถึงจะโหดจริงๆ อุ้ย แต่ ยู เอฟ โอ รอดมาได้ เอาละ เออ โดเซกุนทีเดียวเรียบร้อยดับเลย อ่ะ เดี๋ยวเราอัพขั้นนี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยอัพตัวที่เหลือ โอ้ เดี๋ยวนะ เอ้า อันนี้ level max แล้วนี่ โอ้โห มีจรวด missile อยู่ด้านหลังนี่เอง ผมก็ว่าอันนี้คืออะไรเนี่ย นึกว่าเป็นเวทด้านหลัง ไม่ใช่นี่หว่า มันเป็นบาซูก้า โอ้โห แล้วมีหน้าเหลี่ยมๆด้วย ขยันทำจริงๆ อ๋อ อันนี้คือขั้นตอนแล้ว ถึงว่าทำไม stat มันโหด นี่ไง มีรัศมีระเบิดด้วย เออ อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าโหดจริงๆ แต่ต้องรอดูไงว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะโหดจริงหรือเปล่า ไอ้นกเนี่ยผมก็ไม่ได้อัปเกรดนะฮะ เพื่อที่จะมาดูว่าไอ้พวกเนี้ยมันโหดจริงหรือเปล่า จากเท่าที่ดูเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนกพิราบหรืออะไรเงี้ย หรือนกนางนวลอะไรเงี้ยด้านหลังเนี่ย ก็คือเราเรียบร้อยไปนานแล้ว เพราะว่ามัน มันเหมือนไอ้ตัวเนี้ย Titan Drillman แบบอัปเกรดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมวางเพิ่มแล้วกัน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวอัพขั้นสองให้หมดแล้วกัน โอเค ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนี่หว่า ตอนนี้ก็ถึงเวฟที่ ยี่สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลาไปประมาณเกือบสิบนาที นี่นี่นี่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ตัวตันแล้วเนี่ยคือโหด ใช่โหดมากเลยเนี่ย แถมมีการสตันไง เออ ถ้าเกิดว่ามันแบบยกไอ้ตัวที่มันเลือดเยอะๆอ่ะ แบบเยอะมากแบบบอสอะไรเงี้ย อันนั้นถือว่าคุ้ม เพราะมันจะโจมตีเรื่อยๆ แต่เสียดายถ้าเกิดว่าตัวนี้มี แอล อี นะ มันจะแบบโกงมากๆ อาจจะโกงกว่า Titan Cactus Man เลยด้วยซ้ำ อ่ะโอเค อัปเกรด เรียบร้อยตาละ อ่ะ ตอนนี้สองตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมจะวางแค่ห้าตัวเท่านั้น อ่า อีกตัวหนึ่งวางไว้นี่แล้วกัน ได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาประมาณ ประมาณนี้แหละ เมื่อกี้เห็นอยู่ได้ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เว้ย อ่ะ ถ้างั้นตรงนี้ก็ได้ โอเค แต่ถ้างั้นอัพตัวนี้ก่อนแล้วกัน เรียบร้อย โอเค อ่ะ ถ้างั้นตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขายตัวไซกูให้เหลือแค่ตัวเดียว เพราะตอนนี้ก็เวฟสามสิบสี่ไปที่เรียบร้อย เพื่อจะได้ดูว่ามันดีจริงหรือเปล่า แต่รู้อย่างหนึ่งคือใช้เงินเยอะอะในการอัปเกรดอะ และรู้สึกว่าเราจะไม่สามารถแบบว่าลัดขั้นไปทีเดียวตัวเดียวได้ มันต้องหลายๆตัว เอาแล้วเริ่มมีตัวเหมือนจะหลุดแล้ว นี่ไงนี่ไง ต้องรีบอัปเกรดแล้ว นี่นี่นี่เริ่มมีตัวจะหลุด อัปเกรดไปเลย เออ เรียบร้อย นี่นะฮะ โอ้เลือดหกแสน เฮ้ย แต่ตายไวอยู่ เออ ถือว่าโหดใช้ได้ นี่มีการยกด้วย แต่ถ้าให้ดีเนี่ยมันต้องมีหลายตัวเลยอะ เดี๋ยวเราอัพตัวนี้ก่อน แต่เท่าที่ดูเนี่ย คือหลับง่ายอยู่ โอ้ย แต่มีหลายตัวนี่ว่า เออ ยังไม่ ตัวนี้ยังไม่หลับไหม เนี่ย สองตัวนี้ยังไม่หลับ แต่ตัวนี้หลับไปเรียบร้อยแล้ว เออ ตื่นแล้ว โอเค เรียบร้อย ตอนนี้สี่ตัวแล้วนะครับ เหลือตัวเดียวเท่านั้น โอเค ตอนนี้ตันไปห้าตัวแล้วก็คือเรียบร้อยหมดแล้ว นี่มารอดูตัวนี้เลือดสองล้านเนี่ย เออ เอ้ย มีตัวหลุดเหรอ จริงด้วย อยู่ตรงเนี้ย โอ้โห กางเกงแดงบัง อ่ะ ดูตรงนี้แล้วกัน เออ จะว่าไปมันก็ไม่ได้โหดอย่างที่เขาว่าจริงแหละ มันแค่มีบูสต์ แต่ถึงบูสต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มันไม่ได้เยอะอะไรมากไง ถ้าบูสต์แบบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เออ อันนั้นน่าดูกว่าเยอะ โอเค มาวางตรงนี้ต่อ น่าจะต้องหลายตัวเลยแหละสำหรับตัวเนี้ย อ่ะ วางด้านหน้าเลย เออ เดี๋ยว wave ที่ ห้าสิบ เดี๋ยวผมจะทำการขายซานต้าให้หมดทั้งสามตัวแล้วก็วางอัปเกรดตัวนี้ แต่มาได้ขนาดนี้นี่สำหรับผมถือว่าเยอะมากนะ เพราะว่าสำหรับตัวเนี้ย คือถ้าที่ดูเนี่ยมันไม่ได้โหดอะไรมากอย่างเช่นไอเนี้ย ไอเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอหาตัวที่มันตันแป๊บไม่ใช่ตัวนี้ดิ อ่ะอย่างตัวนี้นะฮะ ก็คือ มันเนี่ย มี damage boost ก็จริง มีรัศมีระเบิดก็จริง แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ เอ แอล อี หรือ Splash เลย แต่มันมาได้ถึงขนาดนี้นี่ เพราะมันร่วมใจกันเนี่ย หลายคนเนี่ย ต้องเรียกว่าตัวเปล่าวะ เออ ประมาณนั้นแหละ นี่ ถ้ามีหลายตัวคือมันค่อยๆโจมตีไปเหมือนแบบ เออ แบบ cooldown ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นแหละ นี่นี่ ยู เอฟ โอ ก็ตายแล้ว เออ อันนี้แหละถึงจะเรียกว่าชนะขาดลอย ถ้าที่ผมดูเนี่ยสำหรับโอกาสออกของมันกับราคาของมันเนี่ย ผมว่าถือว่าโอเคอยู่ แต่จริงก็ใช้ฟิวเจอร์จบเลยอะ เออ อันนั้นอะตัวเดียวเรียบร้อยเลย นี่นะฮะ wave ที่ สี่สิบเจ็ด แล้ว สี่สิบแปด แล้ว นี่ไง แล้วก็อัพไอ้ตันเลย เออ อีกสอง wave ก็น่าจะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ไหม ไม่ดิ หกพัน หมื่นสอง เออ หมื่นสอง บวกแค่ห้าพันก็ประมาณ สองหมื่น อะ อะ ไป น่าจะได้ สองหมื่น อาจจะอัพได้อีกตัวเดียว โอเค ไหนๆตอนนี้เซกุนผมก็ลบทิ้งไปหมดแล้ว เพราะงั้นผมก็วางแค่ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ไป ที่ว่าไปพวกนี้มันมีไฮคิราชันด้วย เออ ไฮคิราชันแรงๆ โอ้โห ดูดิ เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ กี่ล้านวะเนี่ย เหมือนจะหลักล้านเลย โห หลักล้านจริงด้วย อ๋อ มันจะค่อยๆเพิ่มนี่ไง ทาบนี้ไปปุ๊บ เออ นี่ไง ห้าล้าน อันนี้ห้าล้าน ห้าล้าน อันนี้น่าจะประมาณสิบล้านไหม เอ๊ะ ใช่เปล่า อันนี้ห้าล้าน เดี๋ยวรอดู เอาเวฟห้าสิบแล้วนี่ว่า โห ตัวนี้ไม่ไก่นะ บอกเลยดีจริง ไม่ไก่ไม่ไก่ อันนี้ถือว่าดีจริงนะฮะ ไม่กาก โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย โอ้โห สิบเจ็ด สิบเจ็ด เลขสวยมากเลย แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเอาไว้ต่อคลิปหน้านะฮะ ของเขาดีจริง